พระมเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือ พระฉายาสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี พระบรมราชินีในรัชกาลที่หนึ่ง จากมติชนอะคาเดมี่ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์ปรีดี พิษภูมิวิถี ผู้เชี่ยวชาญช่ำชองประวัติศาสตร์ไทย ทั้งเรื่องไพร่ เรื่องเจ้า ทำหน้าที่เป็นวิทยากรพาทัวร์ตลอดทั้งวัน ได้เล่าเรื่องมีเกร็ดประวัติศาสตร์มาเล่าสู่กันฟัง อย่างเรื่องของสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี พระบรมราชินีพระองค์แรกของจักรีวงศ์ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสตรีขี้หึงเป็นที่สุด ประวัติศาสตร์มีบันทึกไว้ว่า ทรงเคยใช้ดุ้นแสมฟาดศีรษะเจ้าคุณแว่น พระสนมเอกในรัชกาลที่หนึ่ง จนเลือดอาบมาแล้ว เพราะความขี้หึง สมเด็จพระอมรินทรามีพระนามเดิมว่านาค พระราชสมภพเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบ ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา เป็นธิดาของคุณทองณบางช้าง และคุณสั้น ต่อมาได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระรูปสิริโสภาค ยมหานาคนารี เป็นคหบดีเชื้อสายมอญ มีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกันสิบคน ทุกคนล้วนได้รับพระราชทานยศเป็นเจ้าคุณทั้งนั้น ที่กล่าวถึงอัมพวาเป็นถิ่นพระพุทธเลิศล่านภาลัย ก็เนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย รัชกาลที่สอง ทรงเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่หนึ่ง คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งสมรสกับคุณนาค หรือสมเด็จพระอมรินทรา ผู้มีพื้นเพบ้านเดิมเป็นคนอัมพวา แขวงบางช้าง หรือตำบลบางช้างในปัจจุบัน ในสมัยโบราณ แขวงบางช้างเป็นชุมชนเล็กๆที่มีความเจริญในด้านการทำสวน ปลูกพืชผักผลไม้ และในเรื่องของการค้าขาย มีหลักฐานเชื่อได้ว่า ในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง แขวงบางช้างมีตลาดค้าขายเรียกว่าตลาดบางช้าง นายตลาดเป็นหญิงชื่อน้อย มีบรรดาศักดิ์เป็นท้าวแก้วผลึก นายตลาดผู้นี้อยู่ในตระกูลเศรษฐีบางช้าง ซึ่งต่อมาเป็นราชนิกูล ณ บางช้าง ก่อนหน้าที่สมเด็จพระอมรินทราจะก้าวสู่การเป็นพระบรมราชินี พระองค์แรกแห่งจักรีวงศ์นั้น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสาม ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย รัชสมัยพระเจ้าเอกทัตโปรดเกล้าให้นายทองด้วง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เป็นหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรี ซึ่งเป็นเมืองจัตวาขึ้นตรงต่อกรุงศรีอยุธยา ต่อมาหลวงยกกระบัดได้แต่งงานกับคุณนาค บุตรีคหบดีบางช้าง และได้ย้ายบ้านไปอยู่หลังวัดจุฬามณี ต่อมาเมื่อไฟไหม้บ้าน จึงได้ย้ายไปอยู่หลังวัดอัมพวันเจติยารามอีกสามปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เมื่อพม่ายกทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยาแตก หลวงยกกระบัดตัดสินใจอพยพครอบครัวเข้าไปอยู่ในป่าลึก ในระหว่างนี้ ท่านแก้ว สมเด็จกรม พระศรีสุดารักษ์ พี่สาวของหลวงยกกระบัด ได้คลอดบุตรหญิงคนหนึ่งตั้งชื่อว่าบุญรอด ต่อมาได้เป็นสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ในรัชกาลที่สองครั้งเมื่อพระยาวชิรปราการ รวบรวมกำลังขับไล่พม่าออกไปหมดแล้ว ได้สถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าตากสิน หลวงยกกระบัดจึงได้อพยพครอบครัวกลับภูมิลำเนาเดิม ในช่วงนี้เองคุณนาคได้คลอดบุตรคนที่สี่เป็นชายชื่อฉิม ซึ่งต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หลังจากนั้นหลวงยกกระบัดได้กลับเข้ารับราชการอยู่กับพระเจ้าตากสิน ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระราชวรินทร์เจ้ากรมพระตำรวจนอกขวา กระทั่งเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกต้นราชวงศ์จักรี เรื่องของสมเด็จพระอมรินทราในหนังสือ Pocket Book ของสำนักพิมพ์มติชน ฉบับพิเศษชื่อว่า ลูกแก้วเมียขวัญ เขียนโดยสันสนีวีระสินชัย เนื้อหากล่าวถึงสมเด็จพระอินทราบรมราชินีว่าทรงเป็นสตรีที่มีความรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะทดแทนความรักได้ การพบรักระหว่างหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรีและคุณนาคนั้น ประหนึ่งนิยายโรแมนติก เล่ากันว่าคุณนาคเป็นสตรีที่มีรูปโฉมงดงาม กระทั่งสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยาให้ทหารมหาดเล็กไปนำตัวเพื่อมาเป็นสนมนางใน แต่บิดาคุณนาคหวงลูกสาวไม่อยากให้เข้าวังเป็นนางใน จึงไปขอร้องให้บิดาของหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรีกราบบังคมทูลว่าได้มั่นหมายกับลูกชายไว้แล้ว ขณะที่อีกกระแสเล่าว่าทั้งหลวงยกกระบัดและคุณนาคพบรักกันตามครรลองของหนุ่มสาวทั่วไป กล่าวคือคุณนาคแม้จะเกิดในตระกูลคหบดี แต่ก็ต้องทำงานหลักตามอาชีพ ไม่ว่าลอกท้องร่อง วัดน้ำพรวนดินดายหญ้า ขึ้นต้นหมากรากไม้เก็บผลไม้หรือแจวเรือพายเรือ การเป็นหญิงขยันขันแข็งทำงานนี่เอง วันหนึ่งคุณนาคกำลังปีนขึ้นเก็บผลไม้บนต้นไม้ในสวนริมคลอง เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมาบาดเจ็บ จุกเสียดอยู่โคนต้น ก็ให้บังเอิญหลวงยกกระบัตรหนุ่มมีอันต้องนั่งเรือผ่านมาพบเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี จึงได้ช่วยเหลือ เป็นต้นเหตุของความสัมพันธ์ที่สานต่อมาเป็นความรัก และได้แต่งงานในที่สุด หลังแต่งงาน ศึกสงครามในบ้านเมืองยังไม่สงบ ฝ่ายชายต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษามาตุภูมิ ส่วนฝ่ายหญิงก็ยังคงทำงานบ้านงานสวนดังเดิม กระทั่งปลายกรุงศรีอยุธยาสภาพบ้านเมืองแตกสลายยับเยิน เปลี่ยนวิถีจิตใจของผู้คนโดยสิ้นเชิง หลวงยกกระบัตรตัดสินใจอพยพครอบครัวเดินทางเข้ากรุงธนบุรี เพื่อสมทบกับพระยาตากกู้บ้านฟื้นเมือง การเดินทางจากสมุทรสงครามมายังกรุงธนบุรีสมัยนั้น โดยทางเรือตามคลองสามสิบสองคต เพื่อมาออกแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างทาง มีเหตุการณ์พิสูจน์ให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของสองสามีภรรยา และอุปนิสัยสุขุมเยือกเย็นของหลวงยกกระบัตร ซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เล่าไว้ในหนังสือโครงกระดูกในตู้ว่า ระหว่างเดินทาง เจ้าคุณชูโตซึ่งเป็นพี่ชายของคุณนาค ร่วมเดินทางไปเพื่อกอบกู้บ้านเมืองด้วยกันนั้น กำลังเคร่งเครียดกับสถานการณ์บ้านเมือง มีใจอันร้อนรน เมื่อมองเห็นสองสามีภรรยานั่งพูดจาเล่นหัว หัวเราะหัวใคร่กันอยู่กลางลำเรือ ก็เกิดโมโหเดือดกล่าวหาน้องสาวน้องเขยว่า ไม่รู้จักกาลเทศะ บ้านเมืองเป็นกลียุค บ้านแตกสลายขาดถึงป่านนี้ แล้วยังมานั่งหยอกล้อกันอยู่ได้ คนเช่นนี้ไฉนจะไปกู้บ้านกู้เมืองได้สำเร็จ มิใหญ่ที่สองสามีภรรยาจะชี้แจงให้ฟังว่า ระยะทางที่จะไปยังอยู่อีกไกล การศึกสงครามข้างหน้ายังมีอีกมาก เมื่อยังไม่ได้เผชิญหน้าก็ควรทำจิตใจและร่างกายให้สบาย จะได้มีกำลังใจไว้ต่อสู้กับข้าศึก เจ้าคุณชูโตเอาแต่เกรี้ยวกราดไม่ยอมฟังเหตุผล ขอแยกตัวไปตามลำพัง ด้วยคำทิ้งท้ายว่า เมื่อรักสุขรักสบายก็จงไปด้วยกันแต่สองผัวเมียเถิด เราจะแยกทางไปแต่ตัว จะไปแก้แค้นทดแทนอ้ายพม่าข้าศึกให้ได้ ว่าแล้วก็กระโดดขึ้นฝั่งและหายสาบสูญไปตั้งแต่บัดนั้น ส่วนหลวงยกกระบัดได้ใช้ความสุขุมเยือกเย็น รับราชการเป็นทหารกล้าในกองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสิน จนเป็นที่ประจักษ์และเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ ได้ตำแหน่งสูงสุดคือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก สำหรับคุณนาคนั้นตลอดชีวิตในช่วงต่อมายังคงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท แม้ภัยสงครามจะผ่านไป และฐานะความเป็นอยู่ของคุณนาคเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือเป็นสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เล่ากันว่าตลอดพระชนชีพของท่าน จะต้องเตรียมเสบียงอาหาร ซึ่งประกอบด้วยอาหารแห้งนานาชนิดใส่ไว้ในกระจาดสองใบ พร้อมสาแหรกและไม้คานวางไว้ข้างๆตัว เพื่อสะดวกต่อการหยิบฉวย และพระกยาหารที่ประกอบขึ้น แม้ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งพระราชินีแล้ว ยังเป็นพวกอาหารที่สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานๆ ไม่ว่าจะเป็นผักดองหรือของเค็มต่างๆ มีเสียงร่ำลือกันว่า อุปนิสัยอย่างหนึ่งของคุณนาคคือ ขี้หึงเป็นที่สุด จนมีคำเปรียบเทียบติดปาก มเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือ ความขี้หึงของสมเด็จพระอมรินทรา เท่าที่ปรากฏเป็นเรื่องราวคือครั้งที่ท่านหึงคุณนวล น้องสาวของท่าน ซึ่งกำลังเป็นสาวเกรงว่าจะเป็นที่ต้องตาของท่านเจ้าคุณสามี จึงทรงหาโอกาสสนับสนุนให้คุณนวลสมรสกับนายบุญนาค ต้นสกุลบุญนาค ซึ่งกำลังเป็นพ่อม่ายตำแหน่งทนายหน้าหอของเจ้าคุณสามี มีผลให้สกุลบุญนาค เกี่ยวพันกับราชวงศ์จักรีสืบมา อย่างไรก็ตาม สมเด็จพระอมรินทราไม่อาจทรงยึดอดีตให้คงอยู่ สิ่งที่กาลเวลานำมาและเป็นเหตุให้ชีวิตในครอบครัวต้องเปลี่ยนแปลงก็คือ สาวชาวเวียงจันทร์ชื่อคุณแว่น ซึ่งสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกพากลับมาด้วย เมื่อครั้งยกทัพไปตีเวียงจันทร์ เล่ากันว่าท่านผู้หญิงนาคทำใจรับการมีสตรีอื่นมาร่วมสามีด้วยไม่ได้ ลูกแก่โทสะถึงขั้นใช้ดุ้นแสมฟาดหัวสตรีที่เป็นส่วนเกิน เหตุการณ์ครั้งนั้นร้ายแรงขนาดที่ท่านเจ้าพระยาใช้ดาบเงื้อง่าจะฟันคุณนาค ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองขาดสะบั้นลง เพราะนับแต่นั้นมาทั้งสองก็แยกกันอยู่และไม่กลับมาคืนดีกันอีกเลย แม้สมเด็จพระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกปราบดาภิเษกเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ไม่ทรงยกย่องสถาปนาพระอิสริยยศแก่คุณหญิงนาคแต่อย่างใด คุณหญิงนาคก็คงเป็นคุณหญิงนาคตามเดิม มีชีวิตปกติสุขแบบคนสามัญชนทั่วไป มีบ้างที่จะเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังเพื่อเยี่ยมพระราชธิดาสองพระองค์ของท่านเป็นครั้งคราว แต่ก็กลับก่อนประตูวังจะปิดในตอนพลบค่ำทุกครั้งไป เมื่อพอฉิมพระราชโอรสองค์ใหญ่ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้ว ทรงสถาปนาคุณหญิงนาคขึ้นเป็น สมเด็จพระอมรินทรามาตย์พระบรมราชชนนี คนทั่วไปจึงเปลี่ยนสรรพนามจากคุณหญิงมาเป็นสมเด็จพระพันปีแทนตั้งแต่นั้นมา และต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงเฉลิมพระนามาภิไธยใหม่เป็นสมเด็จพระ อมรินทราบรมราชินี สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน สามร้อยหกสิบเก้า ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สิริพระชนมายุได้ แปดสิบเก้า พรรษา พระบรมศพประดิษฐานณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพ และโปรดให้สร้างพระเมรุมาตรขนาด ใหญ่ขึ้นถวายพระเพลิงพระบรมศพ ณพระเมรุท้องสนามหลวง แล้วนำพระบรมอัฐิไปประดิษฐานณหอพระธาตุมณเฑียรในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เป็นพระราชินีเพียงพระองค์เดียวที่ไม่ได้มาประทับที่พระราชวังหลวง เพราะความหึงหวงต่อพระสวามีของพระองค์